สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการลงกุญแจ Smart Key ใน Toyota Camry Push Start นะครับปี 2007 นะครับ ด้วยเครื่อง SKP-900 อันดับแรกนะครับ กดปุ่ม Turn On นะครับ กดปุ่ม 2 ครั้งเพื่อ Switch On ให้หน้าปัดขึ้นนะครับ เสียบเครื่อง SKP นะครับ 900 นะครับ เลือก Immobilizer กด Yes ไปนะครับ เลือก TOYOTA นะครับ กด yes นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Smart Key 1 นะครับ กด yes เครื่องทำการ loading นะครับ เป็น keyless system นะครับ กด yes ไป เครื่องบอกให้เลือก OBD แล้วก็ switch on เรา switch on แล้วนะครับ ก็กด yes นะครับ ตัวนี้อยู่ในหมวดของการ add keyless นะครับ เราเลือก add keyless นะครับ แล้วก็กด yes เครื่องทำการ initialize นะครับ ก็บอกให้ put register ก็คือดอกที่ของลูกค้าที่ใช้ได้หนึ่งนะครับ ไปที่คอยนะครับ โอเค แล้วก็กด แตะไปที่ปุ่มนะครับ มันจะมีเสียงติ๊ดนะครับ แล้วก็กด yes เพื่อ continue นะครับ เครื่องบอกให้ใส่แตะดอกที่ 1 ไอ้ดอกใหม่นะครับ ที่จะทำเพิ่มไปที่ตัว Push Start นะครับ แล้วก็เอามาแตะนะครับ ได้ยินเสียงติ๊ดหนึ่งนะครับ แล้วเอามาวางไว้ที่เบาะด้านซ้ายนะครับ แล้วก็กด yes ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ เรา ลองดอกทดสอบด้วยดอกใหม่ลองกดรีโมทดูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นวิธีการลง Smart Key ใน Toyota Camry ด้วยเครื่อง SKP-900 ครับ